บ้านเรือนไทยเก่าแก่ริมคลองสายเล็กยืนตระหง่านราวกับเวลาหยุดนิ่งมานานเกือบสองศตวรรษกวินเพิ่งได้รับมรดกหลังนี้จากปู่ทวดผู้จากไปบ้านถูกปล่อยร้างมานานหลายปีแต่ยังคงความงดงามของไม้สักฉลุลายหลังคาสูงโปร่งและชานเรือนยาวที่ทอดออกสู่สบัวที่เต็มไปด้วยดอกบัวหลากสี
สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ
กวินพูดกับตัวเองขณะเดินสำรวจเรือนในยามเย็นแสงอาทิตย์สีส้มทองส่องลอดซี่ไม้กระทบฝุ่นละอองลอยฟุ้ง แต่ทันใดนั้นลมเย็นก็พัดวูบจนขนแขนลุกซู่เขาหันขวับไปข้างหลัง ว่างเปล่า
คงคิดไปเอง
กวินพึมพำก่อนจะเดินต่อ ตกกลางคืนเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตดังทั่วเรือนเงาดำตวัดวูบผ่านหน้าต่างแต่เขายังหลับตาลงเพราะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู
เจ้าของเรือน เจ้ากลับมาแล้วหรือ
วินสะดุ้งตื่นลืมตาพบเพียงความมืดมิดเสียงนั้นหวานแต่เศร้าดั่งดอกไม้ยามโรยรา รุ่งเช้ากวินเริ่มค้นเอกสารเก่าในตู้เขาพบสมุดบันทึกเก่าปกหนังจางกรอบมีตัวอักษรขีดเขียนด้วยหมึกซึมจาง
เรือนไทยนี้เป็นของข้าพเจ้า ขุนไกรฤทธิ์และภรรยา คุณหญิงมณี
กวินอ่านไปเรื่อยๆจนถึงบันทึกหน้าสุดท้าย
ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด คุณหญิงมณีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้คนร่ำลือว่าเธอถูกผีนายใหญ่พรากไปบูชา
ชื่อผีนายใหญ่แวบเข้ามาในหัวกวินเริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติที่รายล้อมเรือนนี้ ในคืนนั้นเองขณะที่ฝนโปรยปรายกวินนั่งอ่านสมุดบันทึกในศาลาชายหนุ่มรู้สึกถึงสายตาจับจ้องเขาเงยหน้าขึ้นหญิงสาวในชุดไทยโบราณสีขาวสะอาดยืนอยู่ตรงหน้า ผิวของนางขาวซีดดวงตากลมโตคลอด้วยน้ำตาเส้นผมยาวสลวยดำขลับ อย่ากลัวข้าเลย เสียงนุ่มละมุนดังขึ้น กวินแข็งค้าง
คุณเป็นใคร
ข้าชื่อมณีเป็นวิญญาณเรือนนี้รอคอยการปลดปล่อยมานานสองร้อยปีแล้ว เธอเล่าด้วยน้ำเสียงโศกเศร้าว่าในอดีตกาลมีขุนนางทรงอำนาจผู้หนึ่งเรียกขานกันว่าผีนายใหญ่ มันทำพิธีต้องห้ามเพื่อคงความอมตะต้องการโลหิตบริสุทธิ์จากชายหนุ่มผู้มีสายเลือดขุนนางกักขังมณีไว้ให้เป็นนางรับใช้ในปรโลกและใช้เธอเป็นเครื่องมือล่อลวงเหยื่อชายให้มอบเลือดบูชามันเรื่อยมา เจ้ามาที่นี่เพราะสายเลือดของเจ้าเกี่ยวข้องกับขุนไกรฤทธิ์เจ้าคือทายาทของเขา กวินใจสั่นเขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่แปลกประหลาดระหว่างเขากับหญิงสาวเบื้องหน้า ข้าถูกสาปให้ต้องนำเหยื่อมาสังเวยโลหิต แลกกับการที่ข้าจะได้ไปเกิดเสียทีแต่ข้าไม่อาจทำร้ายเจ้าได้ กวิน เสียงเธอสั่นไหวกวินสบตากับดวงตาโศกเศร้าและรู้สึกถึงบางสิ่งที่เกินจะอธิบาย คืนแล้วคืนเล่ามณีมาหาเขาพูดคุยกันยามค่ำคืนใต้แสงจันทร์พวกเขาค่อยๆผูกพันกันเกินกว่าคนกับวิญญาณ ครั้งหนึ่งในค่ำคืนเดือนหงายมณีพากวินไปที่ศาลเก่าหลังเรือนซึ่งถูกปกคลุมด้วยตะไคร่และเถาวัลย์ นี่คือที่สถิตของมันหากเจ้าทำลายของสังเวยในศาลนี้พิธีกรรมจะสิ้นสุดข้าจักหลุดพ้น กวินลังเลแต่เมื่อเห็นประกายความหวังในดวงตาเธอเขาจึงพยักหน้า แต่ผีนายใหญ่ไม่ยอมปล่อยทุกสิ่งง่ายๆคืนนั้นฟ้าผ่าครืนสนั่นพายุโหมกระหน่ำศาลไม้สั่นไหวเสียงหัวเราะต่ำลึกดังก้อง
เจ้านึกว่าข้าจะยอมปล่อยหรือ มณีเป็นของข้า
เงาดำสูงใหญ่พวยพุ่งพุ่งออกจากศาลกวินกำพระเครื่องแน่นใจเต้นระรัวเขาเอื้อมมือไปคว้ามือมณีไว้ แสงจากสายฟ้าฟาดสะท้อนประกายพระเครื่องส่องสว่างทั่วบริเวณเงาดำนั้นร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด กวินตัดสินใจเผาของสังเวยทั้งหมดพลันเกิดเปลวไฟสีครามลุกท่วมศาลเงาดำค่อยๆหายวับไปกับสายลม เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องมณีค่อยๆซีดจางลงต่อหน้าต่อตาน้ำตาเธอหยดสุดท้ายตกลงบนฝ่ามือของกวิน ขอบน้ำใจเจ้ายิ่งนัก ถึงเวลาข้าต้องไปแล้ว ก่อนร่างจะจางหายเธอยื่นมือแตะใบหน้าของกวินเบาๆราวกับสายลมต้องผิว เราจะพบกันใหม่ในชาติหน้า เหลือเพียงกลิ่นดอกลำดวนอ่อนๆลอยอบอวลท่ามกลางอรุณรุ่ง นับแต่นั้นมาทุกค่ำคืนในบ้านเรือนไทยหลังนั้นเมื่อสายลมพลิ้วผ่านชานเรือนกวินมักได้กลิ่นลำดวนแผ่วเบา เหมือนมณียังคงเฝ้ามองเขาอยู่ไม่ไกล